ตื่นใจเราไว้แต่สิ่งใจก็สิ่งความใสสวัสดิ์ความใจสู่ความพัฒนา
<laughs> แม่นบ่ อ้าวเนาะสบายดีดุ
ไป
<laughs> กินยังน่ะ กินนม
เออ
อ่าสบายดีดุ
อะไร
เลิกเรียนได้
โดย
โดยเนาะอาผมนั่นดึงขึ้นได้ลูกละเออ วันนี้ใส่สุดสีแดงเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าใครซื้อให้สุดนี่
สามีนาลี
สามีนาดีเนาะ อาจารย์ได้ใส่กินยังคือเป็นแต่แซ่บแท้ <laughs> เออเนาะโอ้ยแซ่บบ่ลูกอายับไปอีกแน่ลูกไกลๆกล้องแม่แน่ เอาเต้นเนี่ย เต้นเดี๋ยว <laughs> เต้นได้ยังวะเนี่ย
แต่ไอจะเด้ง
ใช่ไอเวเปลร้องเพลงไอ้ร้องเพลงอย่างไรแน่
ร้องเพลงโรงเรียนแล้วก็
เพิ่นเต้นนะพ่อพี่น้องหันหน้ามาพี่ หาเต้นดู <laughs> มันเต้นหน่อยพี่
ร้องเพลงโรงเรียนแล้วก็ร้องแล้วก็ ลำบงลำบงตะเกาะ
ว้า ละวงละวงสาวเกาะ
สาวน้องสนุกสุขใจเสียงนำนางไหล
เอ้อเอเวลเอเวล
เสียงน้ำนางไหลเพราะปัจจัย
มาก็สิ
พวกปัจจัยนางเลย
หากินแต่ลูกชิ้นน้ำเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อ
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเด็กบอลเรียนเราทุกคน
ในผมนะคือบ่ซึ้งบ่สั่งแท้นี่ ว้า
เฮาหาโรงเรียนแต่ลน
อ่าคือเหนียวแท้ผมนี่
เราทุกคนต้องมาโรงเรียนเราทุกคนต้องมาโรงเรียน
ถืออย่างน้อนี่ <laughs> มื้อนี้คุณครูสอนยังมื้อนี้
อ๋อ
นั่งอยู่เตียงในลูกล่ะ ครูสอนยังมื้อนี้ ฮะ ไอ้วิธีออกกำลังกายเลยค่ะ
อยากกำลังกาย โบ เรียก หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด ขาขา
ขาขา
เรียก
เออ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด
อ๋อนี่ทาขา อืมมีอย่างอีกบัดนี้
ขาหลัง
ทาหลังอีก เดี๋ยวทาหลังมาดู
เรียกหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด ขาแขน
ทาแขนอีก ใช่ทาแขนแน่เลยทาแขน
รถเรียก หนึ่งสอง
<laughs> เอาไม่เอาไม่
ไม่ รถเรียก หนึ่งสองสามสี่
ทาแขนว่ะ
ห้า หกเจ็ดแปด
ทายังบาดเลย แน่เนาะเบลลืมทาแล้ว <laughs>
ค่ะ ค่ะ ขาหลัง
ทาหลัง <laughs> เมื่อกี้ทาทานางเงียวเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
<laughs> ทา
นี่โอ้
เออ
เรียบหนึ่งสองสามสี่
<laughs>
ขาหลัง
ทาหลัง
บูดเรียบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้ว
อาเสร็จ
ได้ทำนี่
ได้ซ้ำนี่อ๋อ ได้ซ้ำนี่เนาะ
โดย
โดย ทางมังสูตรได้ค่ะ
หอดบังสาม
อาทางลองทางเราดู
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเอ็ดเก้าสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบหกสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดสามเอ็ดสามแปดสามสี่สามเก้าสิบเจ็ดสามสิบสามสิบ
วางสีเลยค่ะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปด ได้
สี่สามสอง
สี่สองสิบสอง เราบอกเคยท่องบางสี่
สี่ ยังบ่เคยเป็นบ่อ๋อยังบ่เคยเนาะ
โดยยังบอกเป็นบางสี่
เดี๋ยวกลับไปฝึกเรื่อยๆเนาะ
โดย
โอ้ยเอาเอาเอาภาษาอังกฤษอีกดู ดื่มเลยมาจ้ะ
A B C D E F G F I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
โดยเก่งๆแล้วบัดนี้มาบวกเลขมึงดูค่ะ เจ้าบวกเลขได้ได้อย่างแน่
บวกเลข
แม่น
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
อ่ะ
สองบวกสองเป็นสี่
อืม
สามบวกสามเป็น หกไปหก
<laughs> ต่อ สี่บวกสี่เป็นหยัง
สี่บวกสี่เป็นแปด
ห้าบวกห้าเด้
ห้าบวกห้าเป็นสิบ
สิบบวกสิบเด้
สิบบวกสิบเป็นเก้า
เออนะเฮาขามเนาะมันกินเนาะมันต้องหกบวกหกเลยเนาะ
นี่
หกบวกหกเด้
หกบวกหกเป็นสิบสอง
เจ็ดบวกเจ็ด
เป็นสิบสี่
แปดบวกแปด
สิบหก
เก้าบวกเก้า
สิบแปด
สิบบวกสิบ
สิบบวกสิบเป็นเก้า
สามบวกสามโอ้ยแม่นเก้า ค่ะไอ้ สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดเด้
เอ็ดเป็นสิบสิบ
เออ
สิบสาม
เอ็ด แม่นบ่ สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดได้สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดกับเจ้าทรงนะว่าบ่
เปิดกับบ่ยาก สะสองนับมือ ให้นับมือ
อ่านับมืออ๋อซ้ำนี่ได้ซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆเนาะ
ดู
เออโอเคสันเนาะเดี๋ยวเฮา
ตอนแรกเพิ่นให้อันเพิ่นให้เขียนเลขข้อหนึ่งร้อยมา
ฮะ บ่
ให้ส่งให้ครูกวด
เขียนหนึ่งหนึ่งถึงร้อย
ดู
อ๋อแล้วจะเขียนยัง
เขียนหนึ่ง หนึ่งร้อย
ฮะ
ตอนนั้นอันเฮากำลังสิเขียนเลขบวกเลข แต่สิมาให้
อืมไปไปเอามาเบิ่งซะเนาะเพิ่นไปสิไปเอาเลขมาให้เบิ่งไว้พี่น้องเอ้ย เพอเพิ่นบวกเลขเพิ่นน่ะ คุณครูให้เขียน หนึ่งหนึ่งถึงสิบไว้แม่นหนึ่งถึงร้อยเนาะโอ้ยพี่น้อง เพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นกำลังไปค้นมาให้เบิ่งเนาะนี่เด้อพ่อพี่น้องนะเลขเพิ่นเอามาเดี๋ยวนี้เนาะ เออนี่เด้ออันนี้คือน้องเปลวเพิ่นเขียนเองเนาะพ่อพี่น้อง
บ่มีไผเขียนให้เลย
เขียนเองเพิ่นเลยเนาะ แล้ววันนี้ <coughs> เดี๋ยวนี้อาจจะลงเรียนจะร้องเพลงชาติได้หรือยัง
ได้
ไหนลองเบิ่งดูค่ะ
จากลาตั้งแต่ไรมาเราทุกทั่วหน้าสะสู่สู้ใจ ความแพงก็สิ่งความใสสวัสดีและไม่เป็นอย่างเดียวเด็กเดียวว่ากันก้าวหน้าบูชาหงเฮียนของเราสามใจใส่ของเราสบุกีและสารภาพลาไว้ของจัดกลัวพัดเดียบุญใส่สาราหลบกวนแต่ทำมัวสุเอกาลาสิสาราภาพซึ่งใส่เราไว้ แต่สิ้นใจก็สิ้นความใสสวัสดิ์ความใจสู่เพื่อพัฒนา
<laughs> แม่นบ่ <laughs> มันคือเห็นมันคือผิดหลาย <laughs> เออเราต้องไปฝึกฝนมาใหม่เด้อ <laughs> ครูตอนเช้าคุณครูจะพาครูไอ้เคารพธงชาติไอ้อาทิตย์หนึ่งจักเทื่อ ฮะ เฉพาะ เฉพาะวันจันทร์แม่นบ่
หกบวก โดย
วันจันทร์อะไรคุณครูจะเคารพธงชาติซุมื้อนี้เฮ็ดอยู่บ่
เหตุมือวันบัดมือ
กับตอนแรกมันศุกร์บ่
มือวัน มืออื่นก็บ่ได้เฮมืออื่นก็หยุดมือหนึ่ง
แม่นเจ้าต้องให้คุณครูสอนดุๆเด้อเพลงชาติเด้อ
ถ้าฟังนะ
แม่แม่ฟังเมื่อไรมันผิดผิดหลายข้อเลย <laughs> จะต้องไปฝึกฝนมาใหม่
หกบวกสองเป็นสี่
อืม
เจ็ด
โอ้
แปดบวกสามเป็นห้า
เอเมล เฮ็ดหยังอยู่นะลูก
เจ็ดบวกสองเป็นห้า
เจ็ดบวกสองเป็นหาบ่ซะ
นี่
เออ
เจ็ดดิ
เจ็ดบวกสองเป็นหาแม่นบ่ เจ้าก็ได้
เอาหกบวก หกกับสองเป็นสี่เออ
บ่แม่นลบบ่ลูก
ลบ
เออลบลบเออ
ลบสองลบ สอง
หกหกลบสองออกเหลือสี่เหรอ
หกลบสี่
แปดลบสามออกเหลือเท่าไหร่
แปดบวกสามเป็นห้า
อ่า
เจ็ดบวกสอง
เจ็ดลบสองที่เพิ่นว่าสิโด
เจ็ดลบสองเป็นห้า
ยังเหลือห้าเออ
เก้าเก้าสามเป็นหก
เก้าลบสาม เก้าลบ จะต้องว่าแบบว่าต้องว่าให้ถูกดู ลบเก้าลบเออ
เก้าลบ เก้าลบ เป็นหก
เก้าลบเก้าลบสามออกเป็นหก
เก้าลบหก สิบบวกห้าเป็น
โมเมนต์บวกลูกมันเป็นเลขลบ
ลบ
สิบลบห้าเหลือเท่าไหร่
สิบลบห้าเป็นห้า
อ่าสิบลบ
สิบ
ลบห้าออกมันเหลือเท่าไหร่เหลือห้า
สิบเขียนเลขห้อหนึ่งร้อย
เขียนเลขหนึ่งหอหนึ่งร้อย เขียนอะไรไว้โอ้เพื่อจะจบ
ลาไปเลยมันเลย
เขียนอ่าใช่ป่ะค่ะ เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเขียน เปลวดินเนาะเพิ่นเขียน หนึ่งถึงร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้กวดเพิ่นสิได้อยู่หมักสิบเนาะ โอ้
คำเขียนค่ะบ่มีมือค่ะ ได้หมักหาหมักเก้า
อืมโมได้สมัครหามาเก้าบ่
ถ้าอันคำว่าบ่มีหมูบอก
เอา อืมเอามาไปเฮียนนำคุณครู
ไปเรียนนำคุณครู
แม่น เดี๋ยวแม่เบิ่งเอเบลกันเด้อ
ดู
โดย เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะนะเบิ่งก่อนตอนนี้เราก็มาหาหลานน้อยเนาะพ่อพี่น้องไอ้พ่อพี่น้องอ่ะสบายดี
สบายดี
ลูกดุ้งเฮิมพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย เอ้ยแข็งเลยพี่น้องไอ้แข็งกระแดกเดียว ไม่ได้อ่อนอรุอเรียเนาะ โตเพิ่นครึ่งไหนอื้อหือเอื้อ จะเอว่าจังไดฮะ เออ <laughs> เอ้ยกำลังจะเห็นคนเนาะแม่พี่น้อง กำลังจะเห็นคน โตเพิ่นนี่แข็งขนาดโตเพิ่นนี่นะ แบบเวลาเอ้าวะแล้วเวลาทำเวลาเพิ่นนั่งเนี่ยค่ะแบบบ่ต้องครึ่งเพิ่นมากเนาะ พยุงเพิ่นเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนนี่แม่น้องเปลก็เห็นแต่ว่าเด็กน้อยแบบ เพิ่งได้สองเดือนจะอ่อนเนาะอ่อนตลอดต่อแตะ สมมุตินี่แข็งแห้งพ่อไอ้พ่อพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเกิดใหม่สมมุตินี่นะ คล้ายๆว่าเพิ่นได้รับสารอาหารเต็มที่เนาะ ออกมาแล้ว คนสมัยก่อน ถือผ้าเนาะจะกินยังก็ได้แต่ว่าเป็นไข่ตัวมันใหญ่มันจะออกยาก <laughs> กินมันก็บ่ให้กินได้ไหมพี่น้อง มันก็บ่ให้กิน
นมลูกน้องนมลูกด่ะ
มันก็ได้
นี่เป็นไข่ดิ
ยันเป็นไข่ ยันแต่เป็นไข่ยันแบบว่ามันเนาะเบ่งธรรมชาตินะมันยังดอก
ออกยาก
แม่น
เออจะคือมอมแมมแท้ลูก
อ่าโอเคเนาะให้พี่น้องนั่นน่ะ นี่
บอกคือมอมแมมแท้น่ะ
มอมแมมขนาด โอ้เฮือนซานกระหกแม่เริ่มพอพี่น้องเอ้ย ตู้หยังกระบ่มีใส่เครื่องเนาะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
สิซื้ออยู่หันยังบ่ได้ซื้อเนาะ
นั่งเล็ก
จะนั่งดิ เออ
ไปล้างมือก่อน
โอ้ยไผสิให้อุ้มเนาะเบิ่งสภาพแล้วบ่ไหว มีแต่อูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโยกยางอยู่
ต้มไหนน้องต้มไหนลูกอ่ะ น้องเอียนมนะ
บอย นี่ โอ้ย
<laughs> อ่าโอเคเนาะแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่น้องเปียวสิออกไปข้างนอกกันเนาะ
เดือนเอง
โอเคเนาะแม่พี่น้องเดี๋ยวแม่น้องเปียวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมวิวต่อเนาะแม่พี่น้องเนาะ พากันไปทางไหนเนาะไปเบิ่งไปชมกันเด้อ ชมวิวชมวิวพ่อแม่พี่น้อง
ไปได้
เอ้ยอันนี้คืออยู่สวรรณเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง
วัด คือเป็นวัด อ่ะ
เด้อเด้อให้พ่อให้ไปแปลกหูแปลกตาเนาะแม่พี่น้อง เบิ่งมันแปลกใหม่แน่เนาะ
แม่ ไหนอะไรมาแม่ มามาแม่ มาอะไร นี่น้ำแทงนี่
น้ำแข็งนี่
สบายดี
กาแฟไหน
มา
เดี๋ยว
กาแฟได้ไหน
สบายดี
ไปดิ
สบายดี
ฮะ
เอา
เอาน้ำแทงเลย
ไหนว่าเสียงชินอนเอาไหมพี่น้อง เนาะ
ยังนี่ โอ้ โอ
ชมวิวเนาะพี่น้อง้
ย
ชมวิวง่วงมาหาเลยแหละ จะได้เจ้าง่วงนอนบ่เดี๋ยวนี้
แล้วหลงทางแล้วบาทนี่
เดินทาง
จะไปทางใดบาทนี่
เนาะ วันนี้เรากลับมากันคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดี น้องสาว อันนี้น้องชายขับรถอยู่ค่ะพี่น้อง ปล่อยไปก่อน
บ่ได้ได้อันตรายได้
ขับรถอยู่เนาะ โอ
ประเทศแห่งอะไร
้ อยากพาพี่น้องเอ้ย
น้ำแทงนี่
ถ่ายวิวหนทางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้นะ <laughs> ว่ามันสิคือกันอยู่บ่เนาะ หนทางอยู่หาต่างแต่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องอันนี้คือประเทศลาว
อ๋อที่ บนหันนะ
บึนบะ
ฮะ หันมองกัน
เออเป็นนักศึกษาอย่างได้หน่อยอ๋อขันเบ่งใหญ่แท้ นี่คือเมืองสวรรณเขตเลยพี่น้อง
ได้จะบอกทางไหนเนาะ
แม่น สวรรณเขตกับขี่ไปทางนั้นก็แม่นเป็นทางขวาแล้วแม่นเอาไว้พี่น้องเป็น
แม่
เป็นขวาข้าม
จับน้ำแข็งนี้
ไปมบ
อยากแกะน้ำแข็ง
แล้วแกะน้ำแข็งเอาโกย เจ้าจะกินน้ำแข็งบ่ลูก
เออ
เจ้าบ่อยากเป็นมัดบ่เป็น
ว่าอยากกินน้ำแข็ง
อืม มากมากไอ้น้ำแข็งเพิ่นเนี่ยเนาะ
มีบ่มีบ่
อืม
บ่ได้
ไม่อยากกินน้ำแข็ง
อืม
ไม่อยากกินน้ำ
เนี่ยรถก็เบ้อจอดอยู่เนาะแม่พี่น้องได้แต่มองนี่แหละซุมื้อ วาสนาหลายอ่ะไปวันนี้ สบายดีลูก
โอ้ยสบายดีเดียว
วาสนาหลายเนาะเจ้าเนาะโอ้วาสนาเด้คือว่าหลายแท้
แม่นบ่ครับ
มีแต่หม้องนั้น
หม้องใด
อืม หลงทางแล้วพ่อพี่น้องเวียนไปเวียนมาเนาะมีแต่คนบ่ฮู้ทางบัด
ที่เมา
แม่นบ่อันแถวนี้
แถวนี้
ว่าสิ
อืมน่ะตึกสีแดงเป้อผสมสีส้มให้พี่น้องงามเนาะ
ขายหยังใส่ยาย ตักแท้นี่
อืม
ขายบ่เลยหยัง
ต้นไม้มีที่นี่มาต้นไม้
อยากได้บ่มาหาซื้อต้นไม้บ่
ได้อยู
เออว่าได้กันเนาะเลยหาซื้อต้นไม้หนังไหนงามแท้
่
รถก็ บ่ค่อยหลายคืออยู่กรุงเทพเนาะพ่อพี่น้องรถ
ทางอันนี้นะเฮ้ย เฮ้
อยู่ลาว อยู่ลาวนี่ไปทางใดบ่ค่อยรถติดเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ารถมันก็ บ่ค่อยหลายเนาะ ไปทางใดก็ง่ายๆพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้นั่งท่านั่งรอ
แม่กินน้ำแข็งเด้ มันมีไฟแม่กินน้ำแข็ง ไฟเหล็กเนี่ย
<laughs> ถ่ายกล้องใน <laughs> เก๊กท่าเราสิถ่ายรูปให้เพิ่น
เอ้ย
อืม แหม
เห็ดไข่ห้าแม่
เฮ็ดหยังลูก
เห็ดไข่ทิพย์นะ
เฮ็ดถ่ายคลิปแล้วนี่นะถ่ายคลิปแล้วมานี่เฮามาหยังนี่สร้างบ่ลูกมาหยังนี่นะ
ค่ะ
สร้างบ่
เมื่อนี้ทำมาสับ มา
อยาก
อยากขี้นี่
อยากขี่ช้าง <laughs>
อยากขี้ช่าง
อยากขี่ช้างอยากขี่ช้างให้พี่น้องเบิ่งแหน่คนอยากขี่ช้าง
เนาะกลัวคือกันได้นี่
บ่ไปแล้วมาแม่ลูก
ไป
เนาะดึงดึง
พ่อไปทำธุระลูกล่ะมาพี่ขึ้นรถบ่ ขึ้นเลยบ่
พอไปใช้หน่อยอยากไป
ฮะ
สับบัดเนี่ย
โอ้เนาะโอ้ยมันทับนะคะลูก โอ้ยเด็กหน่อยวันนอกเข้าเมืองให้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอานี่นะ อย่างเนาะไหน พูนพูน อ่าระวังขี่ม้าเด้อนั่งขี่ม้าเด้อ มันนอกเข้าเมือง <laughs> ใช่ เพิ่นบ่เคยเข้ามาในเมืองบ่ บ่เคยเข้ามาให้พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นเนาะ ได้มาพี่ลูกเปลวพาน้องมาพี่ไปใช่นะ
เงี้ยว
เหี่ยวใช้ลูกนะ <laughs> ไป ท่านเนาะไปให้ไปได้ไม่นานนี้
ไปเที่ยว
พ่อก็มาเลยผม <laughs>
บ่ได้บ่มันฮักกันมาไหม
ไปขี่ช้างไปพี่น้อง
โอ้ย
ไปขี่ช้างเนาะ
ถ่ายรูปบ่
โอ้ย
ขี่ได้ไหนสร้างขี่ได้ไหนล่ะ
ไปขี่สร้าง <laughs> ไปนั่งเผาอ่ะแล้วไม่ต้องขี่ดอก <laughs> เออให้สร้างขี่ชุบเจ้าได้ดูเอ้ย
คนฮักได้หาคนฮักไหม
เรียบร้อย แดดบ่
ไม่เยอะโอ้
นี่คือห้างสรรพสินค้ามีทุกอย่างให้พี่น้องขายอุปกรณ์เคลื่อนหัวไอ้ของเครือไอ้เครือครัวเรือน <laughs> ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่ใช่นะมัน
นั่งรถดินนั่งรถดินไป
ไม่ได้บอก ไม่ได้ไปใช้นะ
ไปไปไปอีกไปขี่รถไปขี่รถจะขี่รถบ่แม่นบ่มื้อนี้พามาขี่รถได้ดิมื้อนี้นะ
พี่พี่มาพี่
<laughs>
เอาหมุนไปอยู่หัน
มื้อนี้พามาขี่รถมื้อนี้เต็มที่รถมื้อนี้
ครับเจอกับว่า
<laughs> ไปขี่ทางหน้า
อ่ะไป
โอ้ยโตก็สิขึ้นได้ก็บ่ขึ้นเนาะ
ไม่เหยียบหัวกันอยู่นี่มัน
กวางหน่อยกวาง
เฮ้ยเฮ้ย
กวางอยู่
เฮ้ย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 
เห็นบ่กวางหลายแท้นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนาะ หกตัววะ
แม่สี่
เออหก
ใช่ใช่สองสาม
เออ
ตามเราไม่
สี่
เห็นบ่
รถเก่งใจยัง
ห้าหก
เห็นว่ากวางเนาะ
หนักเดี๋ยว
เออ
กวางหลายตัววะ
หลายหกตัว
เออเล็กน้อยบ่เคยเห็นกวางไว้พี่น้อง
แม่บ่นี่ยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ผู้ผ้าแหละ